ครับผมสวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคมครับ ขอบคุณพระเจ้า วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม เมื่อวานมีชั้นเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ พระธรรมกิจการแล้วก็ มีช่วงเวลาที่ อัศจรรย์มาก ในชั้นเรียนพระธรรมกิจการสำหรับผมครับขอบคุณพระเจ้าเป็นอะไรที่หนุนใจในการสามัคคีธรรมกับนักเรียน ที่อยู่ในห้องเรียนนั้น เราอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 7 ครับต่อเนื่องจากเมื่อคืน พระธรรมกิจการบทที่ 7 ผมอยากอ่านตั้งแต่ข้อที่ 54 ถึงข้อที่ 58 กิจการบทที่ 7 ข้อที่ 54 ถึง 58 เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินดังนั้นก็รู้สึกบาดใจและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สตีเฟน ฝ่ายสตีเฟนประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เขม้นดูสวรรค์เห็นพระสิริของพระเจ้าและพระเยซูทรงยืนอยู่ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ และท่านได้กล่าวว่าดูเถิดข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าแหวกเป็นช่องและบุตรมนุษย์ยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า แต่เขาทั้งหลายร้องเสียงดังและอุดหูวิ่งกรูกันเข้าไปยังสตีเฟน แล้วขับไล่ท่านออกจากกรุงและเอาหินขว้าง ฝ่ายคนที่เป็นพยานปรักปรำสตีเฟนได้ฝากเสื้อผ้าของตน วางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเซาโล ผมคิดว่าทุกคน คงเคยได้ยินเรื่องราวของสตีเฟนมา ใช่ไหมครับ คำถามคือ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ภายในใจคุณ โอเค ผมอยากให้เราตั้งคำถามนี้แล้วเดี๋ยวค้นหาคำตอบด้วยตัวของเราเอง อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดภายในใจ ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมตอบให้ไม่ได้ แต่ละคนต้องตอบเอง <laughs> แต่ละคนต้องตอบเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญภายในใจ จะมีอิทธิพลต่อความคิดและก็พฤติกรรมของเรา อะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา คำตอบแต่ละคนผมไม่รู้คำตอบ ผมไม่รู้คำตอบของแต่ละคนแต่ผมรู้คำตอบหนึ่งอย่างผมรู้ว่าสำหรับพระเจ้าคุณสำคัญ เราไม่รู้ว่าหัวใจของแต่ละคนอะไรคือสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรามั่นใจ และสิ่งที่เราแบบแน่ใจได้เลยว่าสำหรับพระเจ้าเราสำคัญ สำหรับพระเจ้าเรามีค่าอย่างมาก พระเจ้ายอมให้พระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกเพื่อเรา พระเยซูคริสต์ยอมเสียชีวิตบนกางเขนก็เพื่อเรา ในความคิดของพระเจ้าเราสำคัญ ในจิตใจของพระองค์เรามีค่า พระเจ้าคิดถึงเราตลอดเวลา ตลอดเวลา ในความคิดของพระเจ้าพระองค์มีเราอยู่ในความคิด ตลอดเวลา ตั้งใจเราขอบคุณพระเจ้า เราสำคัญสำหรับพระองค์ แต่คำถามของผมก็คือ อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเราล่ะ ผมไม่รู้ <laughs> ตอบเอาเอง <laughs> ผมไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ เราสำคัญสำหรับพระเจ้า มนุษย์ทุกคนมีระบบการให้คุณค่าครับ มนุษย์ทุกคนมีระบบการให้คุณค่า และถ้าระบบการให้คุณค่าของเรานั้น เหมือนกันกับพระเจ้า ชีวิตของคนคนนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างอัศจรรย์ มันก็แค่นั้นเอง เมื่อระบบการให้คุณค่าของคนหนึ่งคนถูกทำให้เปลี่ยนไปเหมือนกับพระเจ้า มันค่อยๆเติบโตขึ้น เหมือนกันกับพระเจ้า พื้นที่นั้น พื้นที่นี้ พื้นที่นู้น ถูกค่อยๆเปลี่ยนไปเหมือนกับพระเจ้า และการเปลี่ยนแปลงคือผลลัพธ์ที่ตามมา สตีเฟนเป็นอย่างนั้น คือ สตีเฟนยอมเสียชีวิตเพื่อความเชื่อ สตีเฟนเป็นใคร สตีเฟนเป็นคนที่ พระกายได้คัดเลือกมาท่ามกลางบรรดาผู้เชื่อและอัครทูตแต่งตั้ง เขาเป็นผู้ชายที่เต็มไปด้วยความเชื่อ เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้า และเขามีความกล้าหาญในการสื่อสารความจริงของพระเจ้า พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เอาเข้าจริงๆ สตีเฟนไม่จำเป็นจะต้องอยู่จุดนั้น นึกออกไหม คือแบบ เขาไม่ต้องอยู่ต่อหน้าปุโรหิต หรือเขาไม่ต้องสื่อสารถ้อยคำแห่งความจริงก็ได้ แต่สิ่งที่สตีเฟนทำคือเขาเลือกที่จะสู้ เขาเลือกที่จะเชื่อพระเจ้า เขาเลือกที่จะยืนหยัดอย่างกล้าหาญ ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ และนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ สตีเฟนยืนหยัดอย่างกล้าหาญในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เขากล้าที่จะพูดความจริง เขากล้าที่จะพูดความจริง บางครั้งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คริสตจักรและบรรดาผู้เชื่อนั้นขาดหายไป เราไม่มีความกล้าหาญในการพูดความจริงของพระเจ้า พูดความจริงของพระเจ้าให้ตัวเองฟัง พูดความจริงของพระเจ้าให้พระกายฟัง พูดความจริงของพระเจ้าให้ผู้หลงหายฟัง ให้เรากล้าหาญที่จะพูดความจริงที่มาจากพระเจ้า สตีเฟนทำอย่างนั้นได้อย่างไร ระบบการให้คุณค่าของเขาเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาให้พระเจ้าสำคัญที่สุดในชีวิตเขา ผมถึงได้ถามอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ สำหรับสตีเฟนพระเจ้าสำคัญสำหรับชีวิตเขา ดังนั้นความหวาดกลัวจากการถูกข่มเหงโดยมนุษย์ก็ไม่มีอิทธิพลต่อใจเขา โอเค เมื่อเราเดินกับพระเจ้าใช่ไหมครับ เมื่อสตีเฟนนั้น ให้พระเจ้าสำคัญที่สุดภายในใจของเขา ความกลัวเพราะเนื่องจากมนุษย์ ก็ไม่มีอิทธิพลอยู่ภายในใจ เพราะในใจนั้นมีพระเจ้าอยู่ เมื่อเวลาที่เราเดินกับพระเจ้าในความสว่างเหมือนกับสตีเฟน ผู้คนรอบข้างได้รับการช่วยกู้จากความมืด ผมคิดอย่างนั้นและนั่นคือสิ่งที่สอนในโรงเรียนพระคัมภีร์เมื่อคืน เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง พระเจ้าเป็นความสว่าง และพระองค์เรียกให้เรานั้นสามัคคีธรรมกับพระองค์ในความสว่าง เมื่อเวลาที่เรานั้นเดินในความสว่างใช่ไหมครับ ความสว่างของพระเจ้าจะส่องออกจากชีวิตของเรา และสิ่งนั้น มันมีผลลัพธ์ที่มีค่าที่เป็นนิรันดร์ เรากำลังช่วยกู้ผู้คนที่อยู่รอบข้างเราให้ออกจากความมืด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หลงหายหรือแม้กระทั่งพระกาย เมื่อเวลาที่เราเดินกับพระเจ้าในความสว่าง และสิ่งนี้มันมีค่ากว่าการถูกข่มเหงของมนุษย์ การที่คนรอบข้างเราได้รับการช่วยกู้จากความมืด มันมีค่ากว่าการที่เราถูกข่มเหงโดยมนุษย์ เข้าใจที่ผมพูดนะ เมื่อเวลาที่เราเดินกับพระเจ้า แน่นอนการถูกข่มเหง การไม่ยอมรับมันเกิดขึ้น แต่ในขณะที่เราเดินกับพระเจ้า อีกฟากหนึ่งก็คือ ผู้คนจำนวนมากได้รับความรอด เขาได้รู้จักพระเจ้า และมันมีค่ามากกว่าการที่ตัวเราเองถูกข่มเหง ดังนั้นประเมินคุณค่าการเดินกับพระเจ้าให้สูง โอเค การเดินกับพระเจ้าให้คุณค่าที่เป็นนิรันดร์ครับ การเดินด้วยความเชื่อไปด้วยกันกับพระเจ้ามีคุณค่าที่เป็นนิรันดร์ อะไรที่หนุนใจมากเลยนะ การเดินไปด้วยกันกับพระเจ้า การใช้ชีวิตด้วยกันกับพระเจ้า มันมีคุณค่าที่เป็นนิรันดร์ มันไม่สูญเปล่า มันไม่สูญเปล่า เดินไปด้วยกันกับโลกต่างหากที่สูญเปล่า เดินไปด้วยกันกับโลกอ่ะเราอาจจะไม่ขัดเคืองเนื้อหนังเนื้อไหมเราแบบเอ้ยคนนั้นก็ทำอย่างนี้เอ้ยคนนั้นก็ทำอย่างนี้ตัวตนของเราหรือตัวเก่าของเรามันไม่ตายเมื่อเวลาที่เราเดินกับโลกเนื้อไหมเราเขาเรียกอะไรเราเป็นตัวของตัวเอง โอเค ในการเดินกับโลกใบนี้เราสามารถเป็นตัวของตัวเองและนี่คือผู้คนที่เป็นอยู่ในสังคมทุกวันนี้ เขารู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เมื่อเขาเดินอยู่ในระบบของโลกเนื้อหนังของเขาตัวตนของเขามันไม่ได้ตาย แต่เมื่อตัวตนเก่าของเราไม่ตาย ชีวิตใหม่ก็ไม่โต การเดินกับพระเจ้ามันคือการตรึงตัวเก่าของเรา ในทุกๆวัน และเมื่อเวลาที่เรา ยอมจำนนต่อพระเจ้า ชีวิตใหม่ ในเราก็จะเติบโต และผู้คนก็จะได้กินผลของชีวิตใหม่ที่อยู่ในเรา สตีเฟน เสียชีวิต แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตแต่ก่อนหน้าที่เขาจะอยู่ที่นี่แล้วเขาเทศนาแล้วโดนหินขว้าง <laughs> ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต สิ่งที่ผมชอบก็คือเขายอมสูญเสียตัวตนของเขาก่อนที่เขาจะยอมเสียชีวิตด้วยความเชื่อ เขายอมสูญเสียตัวตนของเขา ก่อน และในข้อที่ 48 ในขณะที่สตีเฟนเสียชีวิต เราพบว่ามีชื่อของเซาโลอยู่ที่นั่น ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเวลาที่เราเสียชีวิต ผมหมายถึงสูญเสียชีวิตในเส้นทางที่เดินกับพระเจ้ามันไม่สูญเปล่า ผมไม่ได้บอกให้เราตาย <laughs> ผมกำลังบอกเมื่อเวลาที่เราสูญเสียแผนของเรา ยอมสูญเสียตัวตนของเราสูญเสียความต้องการของเรา สูญเสียธรรมชาติของเรา มันไม่สูญเปล่า ในขณะที่เรายอมเสียชีวิตพระเจ้าก็สร้างอีกหลายชีวิต ผ่านทางชีวิตเรา สตีเฟนเป็นอย่างนั้น และพระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นแบบนั้น เมื่อเวลาที่เรายอมสูญเสียพระเจ้าก็จะสร้างอีกหนึ่งชีวิต อยากจะบอกว่า พระเจ้าจะนำเซาโลมาอยู่ข้างๆเราเสมอ แต่ซาโลคนนั้นจะกลายเป็นเปาโลได้ก็ต่อเมื่อ เรายอมเป็นสตีเฟน ที่ยอมตายก่อน ผมคิดอย่างนั้น ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้านำซาโลเข้ามาเรามีซาโลอยู่ในบ้านเรามีซาโลอยู่ในที่ทำงานเรามีซาโลอยู่เคียงข้างเราเฝ้าดูชีวิตของเราอยู่ แต่ซาโลนั้นพระเจ้าจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเปาโลได้ก็ต่อเมื่อตัวเรา ยอมที่จะสูญเสียเหมือนที่สตีเฟนสูญเสีย และนั่นคุณค่าเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นนิรันดร์เลย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าดี คำถามก็คือทำไมสตีเฟนถึง สามารถที่จะยอมสูญเสีย ชีวิตของเขาเพื่อความเชื่อได้ เขาเผชิญหน้ากับการข่มเหงได้ ไม่ใช่เพราะเนื่องจากเขาปรารถนาการข่มเหง แต่มันมีบางสิ่งที่เขาปรารถนาและเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดคำถามคือ อะไรมีค่าที่สุดในใจคุณครับ อะไรมีค่าที่สุดในใจคุณ แต่สำหรับพระเจ้าคุณมีค่าอย่างมาก ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้ารักคุณครับ เอเมน